สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FairyTail กับผม Over and Over นะครับ อ่า เรามากันในวันที่อัปเดตเหมือนเคยนะ ตอนนี้สิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับ ที่ผมสนใจที่สุดนะไอ้พวกนี้เอาไว้ข้างล่างเลย <laughs> สนใจที่สุดคืออันนี้ แผนที่สมบัตินิรันดร์ครับ เราจะไปหาสมบัติกันนะครับ แล้วมีโอกาสได้ชิ้นส่วนสกอร่าอาวนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์เล็กน้อย <laughs> แม่งเขียนไว้แม่งโคตรน่ากลัวเลยคำว่าเล็กน้อยของเกมเนี้ย <laughs> สัตว์ มีโอกาสเล็กน้อยที่จะได้รับไข่สกอลาอาวนะครับ ก็คือมีโอกาสได้ชิ้นส่วน แล้วก็มีโอกาสได้ไข่ด้วย ชิ้นหนึ่งเนี่ยตกอยู่ราวๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ ในการไปหาแผนที่สมบัตินะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับ สกอลออาวสกออะไรวะ แม่งชื่อยากชิบหาย นี่นี่ สกอล่าอาว สกอล่าอาวนะครับ เป็นอสูรระดับใหม่นะครับ ก็คือระดับ Eternal นะครับ ซึ่งสูงกว่า Legend นะครับ เป็นระดับ Eternal เลยนะครับครับ ซึ่งจะมี skill ทองสอง skill นะครับ แต่ข้อเสียก็คือปุ๊บ มันจะไม่มี มันจะไม่ล็อกสาม skill นะครับ มันจะล็อกให้แค่สอง skill นะ แต่มันก็มีทั้งดีทั้งเสียแล้วนะ ดีคือเราสามารถเปลี่ยน skill ได้เยอะขึ้น ข้อเสียคือมันมีโอกาสทับเยอะขึ้นนะครับ ซึ่ง skill ที่ติดตัวน้องมาเนี่ย จะเป็น skill ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นเพิ่ม crit damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หายตัวนานสาม turn นะ และสาม turn เนี่ย ไอ้พวก skill ตรวจสอบ skill อะไรเนี่ย คือจะมองไม่เห็นทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นการหายตัวสมบูรณ์แบบนะ โอเค แล้ว skill ที่สองเนี่ยก็คือเป็น skill หนึ่งเป้าหมายนะครับ skill หนึ่งเป้าหมายนี่คือ damage อย่างเถื่อนนะครับ ของสายเวทนะ เถื่อนมาก skill หนึ่งเป้าหมายเนี่ย และซึ่งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำความเสียหายครั้งที่สอง ครั้งที่สาม สูงสุดสามครั้งนะครับ และก็ทุกการสร้างความเสียหายนะครับ จะมี buff Armor Armor Black Armor Break น่าจะเป็น buff เจาะเกราะแหละ ถ้าที่ผมคิดนะ ให้แก่ตนเองนะครับ ต่อการล่า skill หนึ่งครั้งนะ ทบสามสุด ทบสูงสุดสามครั้งนะครับ ก็คือยิ่งครั้งมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งแรงเท่านั้นนะ เออ แต่ในเรื่อง status เนี่ย ผมสังเกตว่า status เนี่ยมันจะพอๆกับ Legend เลยนะครับ นี่ดูนะ เรื่อง ค่าพัฒนา อ๋อ ค่าพัฒนามากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะ INT เนี่ยเท่ากันเลย VIT ก็อาจจะมากกว่าประมาณนี้นะครับ ส่วนการแลกชิ้นส่วนเนี่ยก็เท่ากันกับ Legend เลยนะครับ แต่ราคาชิ้นส่วนเนี่ยอาจจะแพงซะหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้นะครับในตลาดนะ นี่ราคาชิ้นส่วนก็จะอยู่ราวๆ อ่า หกหมื่นห้าพัน นะครับ ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ ตอนนี้นะ คนก็ลองเปิดดูเยอะนะครับ เพราะว่ามีโอกาสได้ไข่ครับ คนเลยเปิดดูเยอะนะ โอเค วันนี้ผมก็จัดมา สองหมื่น เพชรแล้วนะครับ เราจะมาเปิดให้ดู เก้าสิบเก้า อันกันเลย มา ซื้อมาแล้วนะตอนนี้ เราจะไปขุดสมบัติกันดีกว่า ดูเรื่องออร่านี่ผมยังไม่ได้พับโปรเจกต์นะครับ ผมจะลองดูเรื่อยๆนะ สุ่มดูเรื่อยๆนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ มันต้องสุ่มทีละใบอยู่แล้วแหละใช่ไหม มันเป็นหาสมบัติ ใช่ แต่มันจะต่อเนื่องให้เลยนะครับ รู้สึก โอเค เดินเดินเดิน เราใช้การเดิน จัดไป ขุด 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 โผล่มาเป็นตัว สามหมื่น สามหมื่นกับร้อย โอ้ คุ้มอยู่ ร้อยเก้าเก้าได้สามหมื่น แต่อยากได้เศษมากกว่านะ เศษหนึ่งหกหมื่นเลยอะ ปึ๊บ ปั๊บเข้าไป ยาม่วงมึงจะจุดพลุเพื่อ <laughs> ประชดกว่า โอเค โอเค ลุย ชิ้นส่วนหนึ่งชิ้น โอเค ได้อยู่ ต่อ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  เราจะเดินกันจนน่องปูดแน่นอน ตัวละครน่องปูดแน่นอนวันนี้ ปั๊บ ยาม่วง เรทออกมันยังไงวะนะ มันมีเรทออกให้ดูไหม น่ายังไม่อัปเดตแล้วเนาะ น่าจะยากมาก และไอเรทออกโคตรข้าง เรทแร่เรทออกแม่งค่อนข้างคลุมเครือเลยในเกมเนี้ย คือแบบจะเอาอะไรที่แน่นอนยากมากอะ ยาทอง เฮ้ย แนนก็หาเหมือนกัน ดูซิแนนกับเราใครจะได้ตัวก่อน ไข่พลอย แข่งกันหาเลยอะ หาพร้อมกันนี่ โอกาสออกยิ่งเยอะขึ้นไหม ขอให้เป็นอย่างนั้น <laughs> แนนได้ไข่พลอยเหมือนกัน ปั๊บได้อะไรอะ ชิ้นส่วนโหตกใจหมด เอาไข่มาสิ ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป แนนได้คล้ายๆคล้ายๆกันเลยอ่ะ มันน่าจะทำมาให้ออกเหมือนกันในเวลานั้นๆนะผมว่า เนี่ยผมได้ยาม่วง ดูแนนได้อะไร ต่อไปคงเห็นซูเปอร์รีเจน ได้อะไรเอาได้สมบัติสามฮะสามชิ้นเลยเหรอ สุดจังอะ ซูเปอร์รีเจน ได้ชิ้นส่วนอีกหนึ่งลุย ใครใครมา โอ้สามหมื่นเฮ้ยเศษออกยากมากเลยเนี่ย แต่ว่าราคาสุ่มก็เท่าๆกับดีเจนนะกล่องราคากล่องอะนะ แต่ว่าออกค่อนข้างเกลือกว่า มันเปิดทีเดียวไม่ได้ไง มันต้องเดินหา เหมือนเป็นเอ่ออสูรโบราณอะไรเงี้ย อยากได้แบบได้ไข่เลยอะไรเงี้ยได้ไหมหรือผมใช้ดวงหมดแล้วเหรอ ผมยังไม่ได้ออร่าเลยนะ ไม่ได้ใช้ดวงหมดไม่ได้ ยาทอง นี่แหละจุดชมวิว ปั๊บเข้าไป หมดแล้ว แม่งเหมือนรู้ว่าจะหมดตรงนี้ ลงม้าเลย ผมนี่ลงม้าเลยครับ โอเค เราจะมาสรุปกันนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เพชร เราได้มา เท่าไหร่ น้ำพุมา ยี่สิบเก้า เศษนะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็สมบัติอีกเพียบ ไข่พลอยนี่เราได้มาเท่าไหร่แล้วนะ ไข่พลอยได้มาประมาณ สิบ ขวดนะครับ ตอนแรกผมมีอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นั่นแหละ อืม โห ยาฟ้าได้มา แปดสิบ นะครับ ยาม่วงได้มา หกสิบ แล้วก็ยาทองได้มา ยี่สิบสี่ ขวดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเนี่ย skill สูง ไล่โจมตีหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีสมบัติอีกกี่อันเนี่ย สาม สอง ห้า หก เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สามสิบ สามสาม สามสี่ สามแปด สามเก้า สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ สี่สิบแปด อ่า สมบัติได้มาทั้งหมด สี่สิบแปด ชิ้นนะครับ โอเค เรามาสรุปกันดีกว่านะครับ เอาจริงๆนะ ส่วนที่สมบัติเนี่ย มันไม่เกลือนะครับ คือโอกาส drop เนี่ย ก็คือจะเป็นน้ำยาม่วงหกนะครับ เฮ้ย น้ำยาฟ้าหก น้ำยาฟ้านี่หาซื้อได้ เอ้ย น้ำยาฟ้า ฟ้าแปดนะครับ น้ำยาฟ้านี่หาซื้อได้ แต่ก็มันมีจำนวนจำกัดต่อวันนะ แล้วก็ราคาค่อนข้างแพงน่าอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ไม่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เพชรนะครับ หรือราว ห้าพัน โก ราวๆนั้น แล้วก็น้ำยาม่วงเนี่ยก็อยู่ราว หกพัน โก เจ็ดพัน โกนั่นแหละ ส่วนน้ำยาทองนี่ก็แพงเข้าไปอีกนะครับ ซึ่ง มันค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ย ผมคิดว่านะ นี่คือของกากสุดนะครับ ค่อนข้างคุ้มนะสำหรับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ส่วนสมบัติเนี่ยก็ได้ทีละสามชิ้นเลย เพราะงั้นคุ้มอยู่แล้ว ไข่พลอยได้เนี่ยคุ้มแน่นอน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรได้ไข่พลอยหนึ่งอัน ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ไข่พลอยอันนึงก็ สี่หมื่นกว่าโก แล้วก็อะไรอีกที่เราได้มานะครับ ก็เป็นไล่โจมตีนี้น่าจะคุ้ม เพราะมันได้ประมาณแสนโกนะครับ ชิ้นส่วนนี่คุ้มที่สุด <laughs> ชิ้นส่วนนี่ชิ้นละ หกหมื่น นะครับ ถ้าผมจะทำต่อผมต้องการอีกประมาณ จะทำ ถ้าผมจะทำนกฮูกเนี่ยให้ได้ขั้นหนึ่งเนี่ย ผมต้องใช้ประมาณ สี่จุดสอง เอ็ม โกนะครับ ประมาณ สี่ล้านสองโกถึงจะทำได้ขั้นหนึ่งนะครับ และขั้นสองอีกก็บวกเข้าไปเถอะ <laughs> ทำขั้นสามก็อีกประมาณสี่ โอ้โห ประมาณห้าล้าน ตัวหนึ่งเนี่ยตกประมาณ ประมาณสิบห้าล้านได้นะครับ สำหรับนกฮูกตัวหนึ่งเนี่ย ถ้ารวม skill แล้วประมาณเกือบ ประมาณนั่นแหละ ประมาณเกือบยี่สิบล้าน <laughs> ตัวหนึ่งนะครับ ขั้นสามถ้าทำ skill เนี่ยประมาณยี่สิบล้านนะ เพราะงั้นผมอาจจะยอมแพ้ไว้แค่นี้นะครับ ผมอาจจะไม่พยายามในการได้มันมา <laughs> ไม่โคตรเกลือ คือยังไงคือกูเกลือ คือไปเกลือกับไอ้กง ไปเกลือกับไอ้ออร่าไม่พอต้องมาเกลือกับไอ้นี่อีกเหรอ โอเค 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 คลิปนี้ก็สรุปนะ ถือว่าโอเคนะครับ ในการสุ่มนะ ไอ้ของรางวัลที่ได้ตอบแทนมาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าการที่เราเปิดแผนที่อันนึงเนี่ย แล้วเราได้สมบัติ แล้วเราได้ชิ้นส่วนแค่ชิ้นเดียวเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ มันอาจจะ น่าจะมีให้เราลุ้นบ้างอะ แบบว่ามีสิบชิ้นมีอะไรอย่างเงี้ย คือไข่ไม่ต้องออกก็ได้เว้ย มาทีละสิบชิ้น ยี่สิบชิ้น อะไรเงี้ย ห้าสิบชิ้น เออ พอได้ลุ้นใช่ไหม อันนี้มันมาแบบทีละหนึ่งเศษ หนึ่งเศษ หนึ่งเศษ ผมไม่มีอารมณ์ลุ้นเลยวะ <laughs> โอเค จบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย